คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินกอมาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามต่อแนวทางเลขโค้งสุดท้ายหรือว่าชุดเน้นของพ่อพรปรีดาเด้อครับผมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จับตามองให้ดีเด้อครับผมว่าพอจะเน้นตัวใดให้เนาะพี่น้องเนาะครับผมเพื่อเป็นโชคเป็นลาภ กับแนวทางเลขของพ่อพรปรีดาเด้อครับผมครับโดยเฉพาะเลขเด่นอมตะเนาะพี่น้องเนาะครับผมงวดนี้พ่อก็มั่นใจว่า อ่า มาสิบหน่วยครับผมครับพอไปลักลอยคือยังงวดว่างหันครับผมครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อพรปรีดา ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขโค้งสุดท้ายพ่อพรปรีดากันเลยครับ
ครับ
พ่อครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อพรปรีดาครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับพ่อ มื้อนี้ลูกหลานก็จะมาให้พ่ออ่าคัดเน้นๆให้ครับผม ครับ
ครับ
คัดเน้นๆหรือว่าอ่ามีที่เด็ด โค้งสุดท้ายนะครับพ่อ ครับ
ครับ
ตามต่อกันกับ เลขพ่อพรปรีดากับเด่นอมตะเด้อครับพี่น้อง ครับ อ่า ชุดชุดสรุปหรือว่าชุดเน้นนี่เลขโครงสร้างยังคือเก่าบ่ครับผม
คือเก่า
ครับ หกสามศูนย์ เก้าแปดเจ็ด เด่นอมตะก็คือเก่านะพ่อ
ครับ ตัวเก่า
หกหนึ่งสี่ครับผม ต้องมีให้เห็น ตัวเด่นที่ดึงออกมาแล้วครับผม
ตัวเด่นที่ดึงออกมากับตัวเก่า
ครับ
ตอนแรกพ่อบ่ได้เอาหนึ่งมาจับคู่แม่นบ่
พอจับให้มีมีหกหนึ่งตัวเดียวครับผม
แม่นบ่พ่อ ครับ หนึ่งนี่พ่อบ่ได้เอาไปจับกับตัวอื่นพ่อจับแต่หกหนึ่ง
ครับผม
พ่อว่าพ่อบ่มักหนึ่ง
ครับ
แต่พ่อมาเบิ่งหลายๆสูตรออกไปประกอบกันหน่อยหนึ่งมันก็ เด่นอยู่ตัว
ครับผม เอาเลยพอหนึ่งกะถือว่า
ครับ
มีสิทธิ์ได้ให้กัน
ครับ
ครับผม
หนึ่งที่บ่ได้จับคู่ที่พ่อบอกว่าคันถ้าจับนั่นมันสิหลายคู่แม่นบ่
ครับผม
มันมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เดี๋ยวนะครับพ่อ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ครับ มันหลายคู่พ่อก็เลยบ่อยาก สินำหนึ่งไปจับ
ครับ
สิเอาแค่หกหนึ่ง ตัวเด่นตัวเน้นเด้อ
ครับผมตัวเน้น
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกแปด
หกแปด
แล้วก็สามเจ็ด
สามแปดที่ครับผม
สามเจ็ด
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 ครับ
ครับ อันนี้ตัวเน้น
ตัวรอง ตัวรองมันน่ะพอ จับสามแปดกับศูนย์เจ็ดแล้วก็หกสี่เด้อ
สามแปดศูนย์เจ็ด หกสี่
เอ่อรวมทั้งหมดแล้วก็จับเน้นชุดให้สี่คู่แล้วก็เน้นรองอีกสามคู่
ครับ อ่า
ที่แรกนี่พอพอบ่ห่วงหนึ่งนะ
ครับผม
พอพอไปเบิ่งในหลายสูตรเอ๊ะหนึ่งมันสิมา มันคือมาแห้งพอว่าตามสูตร มันส้นหลายสูตร
ครับ
แล้วพ่อก็บ่บ่อยากสิจับดอกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า พ่อคิดว่า เลขอมตะมาสิ จับคู่กันมาบ่
หกหนึ่งที่ครับพ่อ
หกหนึ่งนี่แหละ
ครับ หกหนึ่งกับหกสี่ตัวรอง
ครับทุกทีนี่จับมาเป็นตัวหลอก
ครับ หนึ่งสี่มันออกไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแล้วมันมาน้ำกัน
ก็จัง ก็จังที่พ่อส่งไลน์มาให้เบิ่งนั่นแหละ
ครับผม
มันรวมแล้วมัน สิบสี่คู่
ครับ สิบสี่คู
แต่พอเอ่อพอจับออกมาเนี่ยพอ คิดว่า ตัวนี้แหละ แต่พ่อเนี่ยว่า
คือ
หกหนึ่งกับหกแปด
หกหนึ่งกับหกแปดนี่มักคักครับผม
ครับมีความเป็นไปได้สูง
ครับ
ครับ
หกหนึ่งกับหกแปด ตัวเลขเลขอมตะมานำกันด้วยครับผม หกหนึ่งสี่ ครับ หมวดว่างหันหาไปลักลอยเนาะพอเนาะ
อ่าไปหลักร้อยนะพ่อถือว่าพ่อถือว่าสูตรธรรมดาพ่อมันผิด
เจ็ดสองหา ครับ
ครับ แต่ว่าในธรรมดา หกหนึ่งสี่มันเคยกอดข้อกันอยู่เด้อ
กอดข้อกันหมดเลยพ่อพ่อ
บัว กอดข้อกันสองตัว
กอดข้อกันสองตัว บ่แม่นงวดออกแปดหกหนึ่งบ่ครับ
บัว แปดหนึ่งแปดหกหนึ่ง อ๋องวดนั้นมันบ่ได้กอดข้อกันหรอก
<laughs> ครับผม อืม หกหนึ่งลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องหกสี่มื้อนี้ครับลองซื้อติดไว้ เพื่อว่ากอดข้อกันมา
แต่ว่าพ่อก็ เคยจับแบบนี้มัน จับหกหนึ่งนั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่าพ่อน่ะห่วงศูนย์กับสาม
ศูนย์กับ
พ่อจังเอาสามมาจับ
ครับ อาจจะเป็นคลิปแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็มี สามแปดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า สามเจ็ด
ขนาดในนี้ชุดเต็มนั่นแหละ
ครับ
พ่อจังเอาสามเอาศูนย์มาจับ
อืม ก็คือวิเคราะห์ในเลขโครงสร้างตารางนะครับผม
ครับแต่ทั้งหมดก็อยู่ในโครงสร้างนั่นแหละ
ครับ เลขโครงสร้างตารางเลยครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ณช่วงณเวลานี้คือพอมัก หกหนึ่งกับหกแปดหลายครับผม เพราะว่าหกหนึ่งก็เป็นเลขเด่นอมตะที่สามารถที่จะกอดข้อกันมาได้ครับผม แล้วก็หกสี่ตัวร่อง ครับ ตัวร่องก็งามหมดทุกตัวเลยพอสามแปดศูนย์เจ็ดหกสี่ ครับ
บ่ฮู้พ่อก็บ่ฮู้คือกันว่าสามนี่มันสิ จับคู่คู่ใดมาหรือว่าศูนย์มันสิจับคู่ใดมา
ครับแต่ว่าก็เป็นห่วงอยู่เนาะพ่อ
เป็นห่วงหมดอยู่
ครับเป็นห่วงสามกับศูนย์นี่เด้อครับผม
แต่ว่าตามที่พ่อเคยเห็นเนี่ยพ่อสิดึงเลขอมตะมาเป็นเลขเด่น
ครับ เอาลองเบิ่งพอเพื่อได้โชคได้ลาภครับเป็นแนวทางเบิ่งเพราะว่า
ครับ
สูตรเด่นอมตะก็พูดถึงก็หลุดยากครับผมถ้าหลุดแล้วก็เดินดีต่อเนื่องครับ ตามแบบฉบับของพอพรปรีดาเด้อครับผม พอครับครับ
ก็ฝากบอก เอฟ ซี เพิ่นแหน่
ครับ
ว่าให้เพิ่นพิจารณาเบิ่ง
ครับ
คันถ้า บ่มักตามที่พ่อจับคู่ไว้ก็ หรือว่าสิมักคู่อื่นก็ ลองจับเลขอมตะนี่ไปจับคู่กับตัวอื่นเบิ่ง
ครับผม
แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าเลขอมตะนี่พ่อมักหกกับหนึ่ง แต่ตอนแรกเนี่ยพ่อว่าหนึ่งน่ะมัน ผมมาตรวจ หลายๆสูตรเข้ามาเบิ่งแล้ว โอ้หนึ่งมันก็เด่นตัวนี้
อ๋อกัด เดี๋ยวลูกจะลงให้ทั้งสองแผ่นเลยครับพ่อทั้งแผ่นชุดเต็มแล้วก็ชุด ชุดเน้นพร้อมครับพ่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งไปนำกัน ครับ
ครับครับ
ครับพ่อ
ฝาก เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเอา
ครับผม
เรื่องของเรื่องนี่พ่อ หลุดมาสามงวดแล้วเด้อ
ครับ
ครับ
เอาพ่ออ่าลูกเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผม
ครับพ่อนอนหลับฝันดีเด้อครับผม
ครับ ครับครับ
อยู่ดีมีแห้งครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับผมกะอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม ถึงว่าเลขพอจะอ่านี่หลุดบางเนาะพี่น้องเนาะกะอย่าเผลอครับผมเพราะว่าสูตรของพอเดินดีมากอะต่อเนื่อง สามสี่งวดไปเด้อครับผมครับท้ายคลิปนี้แอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงิน ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสิบห้า สุขุสุขคนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ